โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Yggdra Chronicle นะครับผม ก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าตู้กาชาของซานเดรียนะครับผม ซึ่งอันเนี้ย เข้ามาตั้งแต่วันที่สามละ แต่พอดีช่วงนี้เนี่ยงานเยอะนิดนึงนะครับ อันเนี้ยก็เลยเพิ่งมีเวลามาเปิดกาชานะครับผม อ่าก็เดี๋ยวถือโอกาสเนี่ยก็จะมารีวิวเปิดกาชาตู้นี้ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับผม อ่าสำหรับตัวละครซานเดรียเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นตัวละคร tier เอส เอส เลยนะครับผม คือ อันเนี้ยผมอ่ะก็คิดอยู่ว่าจะเปิดหาดีไหม อันเนี้ยก็ลองปรึกษากับเพื่อนในกิลด์นะครับ ก็เพื่อนในกิลด์ก็บอกว่าตัวน้องเนี่ยจะเป็นตัวละครประเภท late game นะครับที่เอาไว้ตีบอสได้ดีมากๆนะครับ ก็โอเค ตัดสินใจว่าจะเปิดหาเลยละกันนะครับ เพราะว่าเอ่อ ไอ ดี ผมเนี่ยก็ยังขาดตัวละครสามดาวอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาหาซานเดรียกันดีกว่านะครับ แต่อ่ะก็อย่างที่บอกไปนะว่า ถ้าได้ตัวละครอื่นๆก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าแต่ขอเป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีละกันนะ เพราะว่ายังขาดอีกหลายตัวเลย ว่าจะเป็นแพทริเซีย ดาโกนิก้า สเตฟานีอะไรเงี้ย ผมยังขาดอีกเยอะเลยนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันนะครับผม โอเค ตอนนี้เนี่ยผมมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ตั๋วฟรีเลยนะ แล้วก็อันเนี้ยถ้าตาม rate เนี่ยเขาบอกว่าจะการันตีสามดาวภายในอีกเจ็ดสิบเจ็ดครั้งนะครับ คือเขาอะการันตีสามดาวก็จริง แต่ไม่ ไม่ได้ยืนยันว่าเราเปิดตรงนี้แล้วเราจะได้ซานเดรียเลยนะครับ เราแค่มีโอกาสได้ซานเดรียมากกว่าคนอื่นๆนะครับ อ่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะได้หน้าตู้เลยนะครับ ผมจะได้เก็บเอาไว้เปิดในตู้อื่นๆนะครับ เผื่อแบบเป็นตู้แพทริเซีย ตู้สเตฟานีอะไรเงี้ย ผมจะได้เอามาเปิดต่อนะครับผม อ่า โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้น้องซานเดรียที่กี่โลนะครับผม อ่า โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับผม อ่า เริ่มที่สิบโลแรกนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โห อันนี้ไม่มีอะไรนะครับผม คือ เอ่อ เวลาเราเปิดได้ตัวละครสามดาวเนี่ย มันจะมีสีรุ้งปรากฏนะครับผม ซึ่งอันนี้ไม่มีเลยนะฮะ อันนี้เราเป็นสีทองล้วนด้วย อ่า โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับผม ต่อไปสิบโลแรกนะครับ ต่อไปนะครับ ยี่สิบโล มาลุ้นกัน โอ้โห ยังไม่มีสีรุ้งนะ อ่า ไม่เป็นไร ไปต่อ ไปต่อ ยี่สิบโลแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผม สามสิบโลครับผม อ่า ก็ยังไม่มีนะ สามสิบโลยังเกลืออยู่นะครับผม โอ้โห รอบนี้สองดาวแค่ตัวเดียวด้วย เสียใจอ่ะ อ๋อ อ่ะ ไปต่อนะครับผม ตะกี้ สามสิบโลละ ต่อไปนะครับผม สี่สิบโลครับ โอ้โห ก็ยังไม่ลงนะ เกลือมาก สี่สิบโลละ อ่า ต่อไปนะผม ห้าสิบโล มาเฮ้อะ <laughs> โอ้โห ห้าสิบโล ไม่มีอะไรเลย เกลืออยู่นะ อ่า ได้โมโมะนะครับผม เป็นตัวละครใหม่สำหรับ ไอ ดี ผมนะ จะเห็นว่าสองดาวนี้ผมก็ยังขาดอีกหลายตัวอยู่นะครับผม อันนี้ ห้าสิบโลละ โอ้ เจ็บปวดอยู่นะ ไม่มีสามดาวผมเลย ต่อไปนะผม หกสิบโลครับ อื้อหือ ไม่มีอะไรเลย อ่ะ ต่อไปนะผม เจ็ดสิบโล ไป โอ้โห เขาเอาการันตีเลยอะ โอ้โห อ่ะ เขาบอกว่าการันตีสามดาวอีกเจ็ดครั้งนะครับผมว่าเดี๋ยวเราจะเปิดทีละหนึ่งแล้วกันนะครับผม อ่ะ อันนี้ผมขอใช้เพชรฟรีเปิดด้วยนะฮะ เราจะมาเปิดทีละหนึ่งกัน อ่ะ ไปครั้งที่หนึ่ง ถ้าได้สามดาวไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเราใกล้จะการันตีแล้วนะครับ เหลืออีกหกครั้งนะครับ ไปครับผม อ่า งั้นผมกดยาวๆเลยนะครับผม เพราะว่าน่าจะยากอยู่นะ เราน่าจะโดนการันตีเลยนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ชื่อ เหลืออีกสี่ครั้ง อ่า ไป ยาวๆไป แอบเกลืออยู่นะ เจ็ดสิบโลไม่มีสามดาวผมเลย เหลืออีกสองนะครับผม ไปต่อเลยนะฮะ อ่ะ เหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป ไม่รู้ว่าการันตีครั้งนี้เลยไหมนะ ครั้งหน้าเหรอ อ้าว <laughs> ใบนี้เขาบังคับการันตีนะครับผม ขอซันเดียเลยได้ไหม จะได้เก็บไป อ้าว โอเค ได้แล้วนะครับผม โอ้โห ก็เกลืออยู่นะ เจ็ดสิบโลได้สามดาวตัวเดียวนะครับ แต่ก็โอเคแหละ มันได้ซันเดียแล้วเนาะ กลับมาฟาร์มตั๋วใหม่อีกแล้วเรา อ่า โอเค ก็ถือว่าได้ซันเดียมาแล้วนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเจ็บปวดเหมือนกันนะฮะ เจ็ดสิบเจ็ดโลถ้วนเลยนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวขอเนี่ยขอจบการเปิดกาชาแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ นี่อันนี้เป็นการจบแบบการันตีด้วยนะ โอ้โห โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดกาชาหาซานเดรียนะครับผมอ่าเราก็มาสรุปค่าความเสียหายกันก่อนนะครับผมก็ผมเนี่ยโดนไปทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด โลถ้วนเลยนะครับ แล้วก็ได้ สาม ดาวมาตัวเดียวนะครับผมก็คือซานเดรียนะครับที่การันตีเลยนะครับผมอ่าโอเค ก็ในแง่ของจำนวนนะครับ ก็เจ็บปวดอยู่นะฮะแต่ถ้าในแง่ของผลลัพธ์ก็ ตรงตามที่ต้องการนะครับผมอ่าถ้าในอนาคตนะครับมีตู้สเตฟานีแพทริเซียหรือว่าดราโคนิกาเนี่ยก็เดี๋ยวตั้งใจว่าจะมาอัดคลิปเปิดให้เพื่อนๆได้รับชมแบบนี้เช่นกันนะครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตนะครับเอ่อจะมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับชื่อว่าเฮเลนาอันนี้ก็ลองหารีวิวนะครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่เอ่อ must have อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรารอทางเกมอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Yggdra Chronicle นะครับหรือว่าเกมอื่นก็ตามก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผม RailGunZ นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ